โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ผมทำนะครับก็คือ ด่าน Boss Battle ได้เข้ามาใหม่นะครับเป็นปลาหมึกยักษ์สีม่วงตัวนี้นะฮะ ก็ปิดท้ายเลยนะครับฉลามไซส์ใหญ่สุดผมเล่นมาครบทุกตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของฉลามไซส์ใหญ่สุดนะครับ Back to Basic กันนะครับมาใช้เมกาโลดอนกันนะครับเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับที่ผมทำในช่องนะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับ ก็ ผมทำไปประมาณสิบนาทีได้นะเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่ทราบว่ามันสามารถกินทีละหลายหนวดผมเล่น play safe มากนะเมื่อก่อนย้อนไปดูก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำอะไรมันได้ไหมนะครับ ก็ต้องทำอะไรได้แล้วแหละครับเพราะว่า ปลาหมึกตัวนี้มันไม่โหดเท่าไหร่นะ ที่ผมเล่นมา เมื่อก่อนผมก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันตอนเล่นกับมัน play safe เกินกัดทีละหนวดนะครับ โอ้ my god โดนตบ นี่แน่ เรียบร้อยมาขอกินหน่อย เมกาโลดอนมีหนวดด้วยนะครับ โอเคกินไปสี่หนวดได้อยู่ เต่า โอ้ยโดนเฉย นี่แน่ ไปจุ๊บแก้มหนวดหนึ่งที ไปจุ๊บแก้มก็มา นี่แน่โอเคครับ หมึกของไอปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ก็มี damage เหมือนกันนะครับแล้วก็ slow ด้วย ปลาฉลามตัวไหน boost น้อยๆก็ ไม่แนะนำให้โดนนะเพราะว่า พลัง boost แม่งหายหายว่าๆเลย กินหน่อยดิโอ้โหไม่ทัน ดิ้นแล้วดิ้นรวมมากินอีกอันนึงนะฮะโอเคกินไปสองอัน โอเคจุบแก้มจุบแก้ม โอเค เมกาโลดอน boost น้อยนะครับดูดี boost หมดแล้วเนี่ย boost แทบไม่ขึ้นนี่แน่ หอมแก้มมันไปหนึ่งที อุ้ยอุ้ยอยากกินอยากกินอืมอยากได้เพชรอยากได้เพชรหิวเพชรมาก หิวเพชรนี่แน่ หอมแก้มหอมแก้ม อ่าโอ้โหกินไม่ทันว่ะ ไอเวนเอ้ยเอาทันนี่ว่ะขอขออีกหนวดนึงได้ปะ โอเคได้อยู่ อ่า อ่าปล่อยหมึกมาอย่างนี้น่ารักมาก ปล่อยหมึกมาน่ารักโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอด ผมเนี่ยครึ่งหลอด เรียบร้อยครั้งที่สามครับ เปิดตูดมา โอ้ยเอ้ยทำไมมันว่ายวนอย่างนี้วะ เร็วเร็วขออีกหนวดโอ้โหไม่ได้ เอือ โอเคได้สองหนวด ตบทำไมตบทำไมชนตาแตกไปดี ชนเรียบร้อยโอ้ย โอ้นี่แน่ครั้งที่สามโอเค ฮึบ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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เวลาก็ไม่ได้แย่นะครับสามนาทีเนี่ยถือว่าโอเคนะสำหรับปลาฉลามแบบนี้ โอ้ยหอมแก้มหน่อย โอเคจะตายว่ะโดนโดนหมึกมันน้ำไปหน่อย โอ้โหโดนตบเกือบตาย โอ้โหโดนอีกทีเย็ดเคจัดหนักจัดเต็มให้ผมเลย เออนี่แน่เอื้อ เอื้อแตก โง่นะอันนี้ไม่ยอมหลบ ไปเปเพชรนะครับ เล่นทีไรนี่เพชรเพชรหายตลอด นี่แน่ ลูกตาแตกไป โอเคเหลืออีกหนวดหนึ่งมันน่าจะให้เรากัดอยู่ ของเร็วนุ่ม งับเรียบร้อยโอเคเหลือชนตามมาอีกทีหนึ่ง อ้าอีเหี้ย เออเรียบร้อยแสบตาไป ยาฮูชมผลงานหน่อยระเบิดตู้ม สี่นาทีฮะนะครับต่างจากเมื่อก่อนเลยไหมผมเล่นเป็นสิบนาทีเลย ตอนนั้นยังเป็นเด็กโง่อยู่นะครับตอนนี้ก็ฉลาดขึ้นมานิดนึง โอเคครับได้ตังค์มาหนึ่งพันก็เป็นตัวเลขที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับสี่นาทีก็โอเคนะครับ สำหรับเมกาโลดอนของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม spoil ไว้แล้วกันนะ ผมจะเอาฉลาม ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปเล่นนะครับนี่ นี่เลยครับ Boxing Shark ยังไม่มีเลยนะดูดิ Whale Shark แล้วก็ Great White นะครับ Great White ผมก็เคยทำแล้วนะ เอ็กซ์ แอล ก็ผมก็ว่าจะใช้ทำเหมือนกันนะครับนี่ Tiger พวกนี้ L ก็จะทำนะครับคือไซส์เล็กสุดมันต้องเป็นไซส์ L นะครับที่สามารถ สู้กับ ปลาหมึกตัวนี้ได้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Turn it up.